สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวตามปุยไปดูคนที่ดับลินออกกำลังกายกันในช่วงประเทศล็อกดาวน์ครั้งที่สอง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้เกิน ห้า กิโลเมตร ผังเมืองที่ดับลินโดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นบล็อก เพราะฉะนั้นคนก็จะเดินแล้วก็วิ่งกันแถวแถวบล็อกที่อยู่อาศัย สำหรับวันนี้ปุยจะไปออกกำลังกายที่สวนที่อยู่ใกล้กับแหล่ง shopping center หลักฝั่ง South ของเมืองดับลิน สวนแห่งนี้มีชื่อว่าเซนต์สตีเฟนกรีน เดี๋ยวปุยจะวิ่งรอบนอกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วปุยจะพาไปดูบรรยากาศภายในสวน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วง ปุยวิ่งวิ่งเดินเดินครบหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในสวนว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงจะสวยงามแค่ไหน สำหรับสวนแห่งนี้นะคะ อยู่ใจกลางเมือง ซึ่งอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งหลักที่มีชื่อว่า Grafton Street ถ้าหากว่าในช่วงปกติจะคนเยอะมากเลย คนจะเข้ามานั่งเล่นกันในสวนแห่งนี้ จะเห็นว่าต้นไม้ใบเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วง ปุยตกใจมากเลยผู้ชายคนนี้เขาโผล่มาจากใบไม้นะคะ เขาน่าจะมาเล่นซ่อนหากับใครสักคนหนึ่ง ส่วนที่นี่เขาจะมีความแตกต่างแล้วก็แปลกตาในแต่ละฤดู ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อน สวนที่นี่เขาจะมีดอกไม้สีสันสวยงาม แต่เมื่อไหร่ที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ร่วงลงตามพื้นดิน และเมื่อถึงฤดูหนาว ต้นไม้ก็จะไม่มีใบ ก็จะมีความสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง และนี่ก็คือความสวยงามของฤดูใบไม้ร่วง เดี๋ยวปุยจะพาไปเดินชมรอบๆสวนว่าสวนแห่งนี้เขามีอะไรบ้าง และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้ถ้าหากใครไปที่เมืองดับลิน โดยส่วนใหญ่คนจะไปเดินช้อปปิ้งที่เส้น Grafton Street ก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็มานั่งพักผ่อนแล้วก็ดูดอกไม้สวยๆกันในสวน และเราก็เดินมาถึงจุดศูนย์กลางของสวน บริเวณนี้จะมีที่นั่งพักผ่อน แล้วก็จะมีดอกไม้สวยๆในแต่ละฤดู ซึ่งจะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นช่วงล็อกดาวน์ แต่ก็ยังมีคนอยู่ทุกที่นั่ง เดี๋ยวปุยจะพาไปเดินเล่นบนใบไม้ที่ร่วงกันนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน เวลาช่วงที่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ปุยชอบมาเดินเล่นแบบนี้มากเลย เวลาเราเดินบนใบไม้แห้งแล้วเสียงดังก๊อบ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 รู้เลยว่าเด็กๆจะสนุกแค่ไหน และนี่ก็คือความสนุกของฤดูใบไม้ร่วง เดินออกกำลังกายวนรอบสวนหนึ่งรอบไปกับปุยด้วยกันนะคะ ไปดูกันว่าต้นไม้ใบไม้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่สวนแห่งนี้จะสวยแค่ไหน
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day. A better day. A better day.